สบายดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อ โอ้น้อยตื่นมากันนึ่งข้าวล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย
โอนหนึ่งเขา โอนมาได้หนึ่งพี่น้อง
นึ่งข้าวล้างถ้วยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็พ้นเช้าเลยเด้อพี่น้องเด้อทางก็เละหน้าบ้านเดี๋ยวจังสิขยับขยายไปถ่ายเบิ่งอยู่ทาง
สบายดีพี่น้อง
นอกได้
โอนค่ะ
เละเลยพี่น้องนี่เขาไปเหยียบนี่บ่ได้เลยได้นี่ จิตข้างละโลเลยและเกิบก็ได้ ซื่นและต้นกล้วยบ่าวแพนปลูกให้
เออเปียกนะ
อืมซื่น ต้นหมกม่วงก็ซื่นมีแสงแดดออกมาแล้วพี่น้อง แสงตะเวน แสงแดดมาแล้วบัดนี้โอ้ยสิออกยากเลยบัดนี้ไปส่งน้องลุงยังพันได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเพิ่นกินข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าให้เพิ่นอันนี้หนึ่งหนึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งข้าวเหนียวอันนี้ บรรยากาศก็สิชื่นๆแฉะๆแน่ยามเช้า รถนี่เมื่อวานนี่พ่อเพิ่นไปหับจังว่าฝนตกห้ำใส่เสื้อกันฝน <laughs> เพิ่นเอาลูกเพิ่นหมดใส่ในใต้ท้องเพิ่น เฮ็ดคือจิงโจ้ มาเบิ่งหน้าบ้านเฮาว่าเละส่ำใดพี่น้อง พอ ไปยากขนาดเลยแหละพุ่น เละขนาดพี่น้องหน้าบ้าน
ไปกับน้องนัดบ่ลูก เรือไปไปกูนัดหมด นัดไปแล้ว
เปื้อนเลยแหละพี่น้อง น้องนัดตั้งแต่งตัวอยู่บ่ แดดออกแล้ววันนี้สิแห้งแล้วละมื้อนี้ บืนออกไปส่งลูกหั่นแหละเฮ้ย
บ่อยากไปกับน้องนัดไปยังอย่าไปยัง
เละเละเละสีได้ออกคือเก่าหั่นละ น้องนัดเผื่อสิไปเพราะแห้งน้องลุงโรงเรียนน้องลุงเขาก่อน เบิ่งซืนเบิดน้ำมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็ฮดเปียกอยู่ซุมื้อหั่นละอยู่ในนี่ก็ผักบัวนี่ก็ งามแล้วกินได้ละ บ่ได้เอาในผักหอมป้อมมาหว่านเติม ซ้ำสิเละไปย่างไปดูฮะติดบ่เกิบ ติดเกิบ ต้องเอาทรายไปโห้ยเนาะพี่น้อง เอาอดเอา เมื่อวานนี่ว่าสิอัน เฮ็ดให้มันฮอดได้เขตเนี่ยนะพี่น้องบ่ได้ซ้ำฝนตกลงใส่ ฝนมาก่อน ฝนมาก่อนก็เลย แฉะเลยนะหั่นดินแบบเป็นดินเหนียวบัดนี้ดินดาก ก็สิให้ล้อมันหมาดพู้นแล้วแห้งจักหน่อยพู้นแล้วจังเฮ็ดได้อันนี้ เอาอันนั้นได้เฮ้ยปูนน่ะมากายนะน่ะ หันอิงในผาฮะ ให้ลงง่ายนะ ไม่สนใจกันน่ะก็ได้
เลยเลย
เละเบิดน้องลุงก็สิเตรียมสิไปโรงเรียนน่ะนี่ กินข้าวเรียบร้อยแล้วเอาเตรียมแล้วบ่ลูกต้มขนมใส่ในถุงค่ะ สบายดีปะลุงแล้วลูก ลูกดีๆ หน้างอแท้ หน้างอแท้พี่น้อง พูดแหละรถจักรกับพี่น้อง ขี้ตมเต็มล้อเลย เต็มล้อรถเลย
ใส่เกือบใส่เกือบ
คือสิแห้งอยู่ดอกมื้อนี้ ถ้าพ้นบ่นำลงอีก บ่น่าจะนำเนาะแดดออกละ ทางนั้นก็ตื่นนอนแล้วเห็นเปิดประตูออกมากุ้งบ่าวลาว น้องอนนท์
สบายดีพี่น้อง
จะไปส่งลูกสาว
ส่งน้องนุ่งส่งลูก
โอ้อ้นน้อยก็เห็ดขมุกขมุมอยู่หลังบ้านไปเลยพี่น้อง ล้างถ้วย เบิ่งนางยังใส่เกิบอยู่ เพื่อเพิ่นสิใส่เกิบได้พอแห้งได้พี่น้อง ฮีดแน่สิบมาลูกลมเข้าปอดบ่แหละใส่หมวกน้ำ ยามมื้อเช้าจนเป็นหวัดเป็นไอ ยังเปื้อนอยู่เด้อหน้าบ้านพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเทอันนี้เบิดพุ่นแหละจังอนามัยทีเดียว อนามัยแล้วอนามัยอีกบ่แล้วจักเทื่อ พอเพิ่นฮีดสิบให้สิบมันมันอยากฮีดยาก เสื้อประมนเพิ่นหั่นแหละซื้อให้ มันอุ่นได้เพิ่นว่าเสื้อประมนซื้อให้อุ่นอุ่นเพิ่นว่า บ่อุ่นได้ได้เนาะห้าร้อยกว่าบาทพู้น
นี่หนังหลังจังแบบมันไฟไปไฟมาเนี่ย
มันตกบ่
เออ
ไปไปไป
ไปเด้อพี่น้อง
เหมือนบ่ละ ไปแล้วพี่น้องสองพ่อลูก บ่ได้ไปนำเพิ่นดอกให้เพิ่นไปส่งกันเอง ทางมันเปื้อนพุ่นน่ะไปยากทางเข้ามาแห้งสิเละพี่น้องเด้อสิย่างไป นั่น ถ่ายให้เบิ่ง ดินเหนียวคือกัน สิไปยากเทมาหอดแต่หน้าทางหาเฮือนตัวเองแล้วก็ยากนะทางนี้ก็ เบิดเงิน ผัว <laughs> เละพี่น้องเอ้ย แต่ก็บืนไปได้คือเก่าหั่นละ เฮ็ดได้เนาะทางเรามีทางเที่ยวเส้นเดียวอันนี้ ไปนะก็หน้าทาง หญ้าก็เขียวเลยได้บ่ว่าแต่ฝนตกห่ำใส่นี่ เขียวโลด พาเลาะก่อนพี่น้อง พาเลาะเบิ่งสภาพอากาศอ้าวบดอีกแล้วคือครึ้มมาอีกแล้ว ทางนี้ตื่นแล้วมาหานนท์ก่อนจักหน่อยหนึ่ง ตื่นแล้วบ่ <laughs> สิไปทางไหนบัดนี้ โอ้อัน เท้านี่เพิ่นนอนพี่บ่ ฮะน่ะนะ ทางหลังค่ะ
คนว่า
แพนด้านะ นอนพี่ติ
โอ้นอนพี่ประทอง
เต ให้แล้วมันสิได้อันเผาเห่า พวก เดี๋ยวพอดาม <laughs> อานนท์เอ้ยอานนท์ อานนท์
สวัสดีจ้าพี่น้อง อย่านะลูกอย่าเลย
เฮ้ ย ตื่นแต่เช้าใช่ไหม เป็นได้ฟันเลขพันเบอร์อยู่บ่ เมื่อคืนนี่พันอยู่ได้
ฝันก็
เออ <laughs> พันตัวได้เปล่า <laughs> เอ้ยจักสิแม่นจักหยังแหละแต่ว่าบ่บ่เคยพันแบบนี้จักเทื่อ สิลองเสี่ยงมึงอยู่ทางนี้ก็ได้ เออเออสิบอกน้ำกันนี่ละ <laughs> สิบอกน้ำกันนี่แหละลองเบิ่งจักอัน
บอกว่าได้แน่นอนโชคดีเนาะ
เออบ่เคยพันจักเทื่อแนวนี้ เบิ่งอ้าวบ่อยู่น้ำลูกบ่นี่กะ ลังมาพี่
มาลำเจ้าแล้วนี่
อืม
มาแล้วนะ
ไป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 เบิ่งลูกไป
ปิ้งหมูกรอบ
เมื่อก็เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งลูกม้าก่อน ถ่ายลูกม้าให้พี่น้องได้เบิ่งมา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  กีตาร์เพิ่น แล่นก่อนแล้ว เพิ่นยันไปเอาลูกเพิ่นอะไรบุ กีตาร์แล่นก่อนแล้ว โอ้หน้าเฮือนเฮาเละเลยแหละพี่น้อง เอาเอาแดดแดด ออกจังพักกันออกให้งานอีกกับกาหน้า ไปเบิ่งลูกมาน้อยก่อน ใหญ่ขึ้นซ้ำได้แล้วสิได้อัปเดตให้พระให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อ นางสาลีข่อยมื่นตาแล้วบ่นางสาลีข่อย ฮะ สลีหายบ่ เอาไปแล้วสลีหายเพราะว่า ฮะ หมูกรอบกับหมูปิ้งขอยเด็ดสัน
บอก
นี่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 
แล้วท้องจะสาลี่
นี่ โอ้ยกอง
ตัวนี้คือยายสอน
ตัวใดคือยายสอน
เล่น
เว้าไปแล้วคือ <laughs> อุ่นน้อยก็ได้เอ้าแม่มันก็ได้แลนไปแล้ว นี่นางซาลี่นางซาลี่น้องลุงเด้อเป็นคนตั้งเด้อพี่น้องเด้อ
เป่าเองนะพี่น้อง
เออนางลุงเป็นคนตั้งเบิ่งได้ที่ช่องอัน ตอนตอนมือคลอดนะเบิ่งได้ที่ช่องอัน น้องนัด ที เค เอส เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมูปิ้งกับหมูกรอบนี่ คนมันแบบ อืม นิ่มๆนะเบิดแนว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 เพิ่นนะ หมาตัวใหญ่ๆดำๆอยู่พุ่นแหละตัวนี้คนดำปอดคักอะไร งามขนาดตัวนี้นะดำปอดเลยแหละ ตัวนี้ยังบ่ปอดปานใดยังอยากสีคือแม่อยู่ตัวนี้ ตัวนี้โตอัน เบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่ แต่ส่วนมากอ้นมักเลี้ยงตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อโตตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่ อันนั้นอันนี้อันซื้อซาลี่นี่ตัวแม่เด้อนี่นี่นี่ตัวแม่เบิ่งใจเบิ่ง เบิ่ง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 
ตัวแม่กับโต
เด้เด้เด้ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่นางซาลี่ตัวแม่ หมูปิ้งได้ซานหมูปิ้งตัวผู้หมูกรอบตัวแม่ หมูกรอบตัวแม่ หมูปิ้งตัวผู้ อืมญาติกันกินนมพี่น้อง เอ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปนำน้องมาได้เพียงเด้อ ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงด้วยจ้าบ๊ายบาย